นี้นะคะ เรากำลังตั้งแถวนะคะ เพื่อที่จะเดินขบวนพาเหรดนะคะ ไปที่โรงเรียนตอนนี้เราอยู่ที่วัดนะคะ วัดบ้านหนองแสงนะคะ นี่สีเหลืองค่ะ โดยน้องจันนะคะนี่ค่ะ คนถือป้ายสีเหลืองนะคะ และถือธงคนเดียวกันเลยเหรอคะ <laughs> อ่ะดูฝั่งนี้ค่ะ นอนรอนะคะ เด็กชายโอปป้านะคะ นี่สีแดงค่ะ สีแดง แรงฤทธิ์อย่าลืมไปทิ้งด้วยนะคะ ขยะนะคะ นี่ค่ะ คนถือป้ายสีแดงและธงสีแดงค่ะ ชื่อหนูแดงด้วยค่ะ อะไรคะ สีเหลืองอันนี้ลง YouTube อย่าเพิ่งพูดมากนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็นี่ก็คือคนที่ถือธงค่ะ ถือธงถือธงถือธงตึงดึงตอนนี้นะคะ เหยียบแล้วค่ะ เหยียบเด็กแล้วค่ะ ตอนนี้ <laughs> เหยียบเด็กแล้ว เหยียบเด็กแล้วค่ะนี่ ตอนนี้นะคะกำลังรออยู่นะคะ นี่ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ อันนี้คือมือกลองนะคะ ดูนะคะกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้นะคะอ่ะดูค่ะ เดี๋ยวไปดูในช่องนะคะ เดี๋ยวไปดูใน YouTube นะคะ น้อง อันนี้น้องอัดนะคะ อัจฉรินะคะ
อัจฉริยะเปิดคาแล้ววะ
อาชีอัจฉริ นี่นะคะ น้องอัจฉริ นี่นะคะ
เอ๊ะทำไมเนี่ยนี่บอ มันสิตื่นมันยามมันสิบ่ดี เอามาได้เลย
นี่นะคะบรรยากาศของเรา ไม่รู้ว่าจะจำท่าอะไรได้ไหมนะคะ และนี่นะคะ กลุ่มสาวสวยอ่ะเดี๋ยวให้เขาถ่ายก่อน นี่นะคะ บรรยากาศของเราค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ตอนนี้ตอนนี้8 โมงแล้วนะคะ8 นาฬิกาแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มตั้งขบวนแล้วก็เดินขบวนพาเหรดนะคะ ขบวนอันยิ่งใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ดูค่ะ และนี่นะ คนถือคบเพลิงค่ะ วิ่งคบเพลิงนะคะ <laughs> รู้สึกยังไงบ้างคะรู้สึกไงบ้างอ่ะ
ซื้อคนดีใจให้เลยครับ
<laughs> คนนี้รู้สึกเสียใจไหมเธอ
ดีใจครับ
ทำไมไม่ตัดผมในบอสจะตัด
ผมมาตาดีกว่าของมันติดใจตะเกียงเลยครับ
เอาวันนี้มาทันแถวนะคะ วันนี้มาทันนะคะโอเค ไปเตรียมตัวค่ะดูนะคะ สัมภาษณ์น้องคนนี้นะคะสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นไงคะอาการเป็นไงบ้างคะ <laughs> อาการเป็นยังไงไหวไหมอ๋อนี่ไง นี่ ร้อนก็อดทนค่ะน้องเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นางงาม ไปสัมภาษณ์นางงาม อะไรนะคะ
มันเห็นรนเมื่อกี้
อ๋อหนูก็ทำได้ทำมันเข้ากัน ดึงดึง หนูก็จับตรงนี้ไปด้วยเวลาถือ ค่ะนี่ค่ะคนสวยของเรานะคะ นี่ค่ะจะเอาไปลงในช่องนะคะเพราะฉะนั้น พูดจาให้สุภาพเรียบร้อย ค่ะอันนี้ของน้องอันนี้เท้าน้องกันนะคะเดี๋ยวไปลงในช่อง YouTube ของเรานะคะ นี่เท้าน้องค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะลงในช่องให้ดูนะคะนี่ สภาพนะคะสภาพ หน้ายังไม่เยิ้ม สภาพของเรา เดี๋ยวสักครู่นะคะก็จะ อยู่หน้า สวยค่ะอันนี้นะคะ Are you okay? โอเคไหมครับ <laughs> โอ้ยนะอม โอ้ sorry นี่ค่ะอ่ะ เดี๋ยว เจอกันค่ะนี่ค่ะ โรงเรียนบ้านหนองแสงนะคะ ตึงดึง ค่ะดูสภาพนะคะ สภาพความพร้อมของเรา นี่ค่ะ นักเรียนเพิ่งเก็บมาให้คุณครูนะคะเพราะครูไม่ให้นักเรียนเล่น ตึงดึง โอเค รอต่อไปจ้าเด็กชายเบสจ้าไปดูตัวเองในช่อง YouTube นะคะ เดี๋ยวจะไปลงค่ะ นี่ค่ะ วันนี้จะถ่ายบรรยากาศทั้งวันเลยค่ะทั้งแข่งกีฬาทั้งแข่งอะไรทั้งเปิดสนามเดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะคะดูว่าเนี่ยจะจำท่าได้ไหมนะคะท่ามวยนะคะ ได้เวลาแล้วค่ะทุกคนได้เวลาแล้วนะคะกำลังจะออกเดินทางกันแล้วจ้า ออกเดิน ไปไปไป นี่ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แม่เอามือลง
พร้อมแล้วนะคะตอนนี้พร้อมหรือยังคะ
ยังค่ะ
<laughs> หญิง ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี นี่นะคะ สัญญาณมาแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ มาแล้ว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  กำลังจะออกเดินทางมุ่งหน้าสู่โรงเรียนแล้วค่ะ
นั่งอยู่มองนี้เป็นยูมองนี้
เตรียมตัว นี่ค่ะ
ยื้อไปค่ะยื้อไป
อะไร อะไรเธอไปเข้าไปดูสวย
ถามว่ายื้อไป
อ๋อไม่ได้ยิน
เปลี่ยนใหม่ปะ
นี่นะคะ นักเรียนของเรานะคะตอนนี้หน้าเปลี่ยนไปหมดแล้วนะคะ ดีที่ไม่แดดเนาะ ดีที่ไม่แดด ดีไม่แดดฮะ อะไร ยังเดี๋ยวเขาจะ โอเคค่ะ ไม่ขาย นี่ค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะ
คนมันสวยหนักหัวมากเลยครับ
สภาพ
ด้วยหนาตัวนุ่งงามกว่านี้ดิ
สภาพ <laughs> ตึงตึง ถือใหม่อย่างออบ อุ้ยสวยจังเลยสีเหลืองก็สวย
พี่อ้อมฝากกระเป๋าไปไว้รถด้วยหน่อยค่ะ
ไปยัง ใช้โบไปยัง ปาด ไปค่ะ
ตะวัน
ไป ตึงดึงไปเลย ปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะคะ ไม่ว่าน้องกินใบนี้ได้หรือเปล่านะคะไป ออกจากวัดกันค่ะ ทำไมหน้าบึ้งจังเลยยิ้มหน่อย อ่ะโบกมือสวยมากเลยเอาโบกมือมา อ่ะโบกมือหน่อยสิ โบกมือมาคุณหมอจ๋าโบกมือหน่อยค่ะ เออแม่โอ้น่ารักแม่สวยงามเออนั่นน่ะ นั่นล่ะ นั่น เออนักกีฬา <laughs> นักกีฬาอย่าวอลเลย์ไปใส่ถนนเด้อนักกีฬา น่ะเพิ่นน่ะ สีเหลืองมาแล้วจ้า สีเหลืองสู้ๆนะคะอ่ะโบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อย ว้าวอ่ะโบกมือมา เอาสีเหลืองเร็วๆโบกมือมาเร็วๆ เออ นักกีฬา ค่ะ โบกมือบ๊ายบาย บ๊ายบายเออ มันตามหลังขบวนนะคะเด็กหญิงจัดและเด็กชายโบ เออ ไป ไป จะถึงโรงเรียนแล้วค่ะ ไป ค่ะทุกคน วันนี้อากาศเป็นใจ อากาศเป็นใจมากเลย เห็นไหมคะท้องฟ้าของเรา ไม่แดดมากเข้าสู่โรงเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ไป สวยงามมากนะคะ ตอนนี้ ขบวนพาเหรดของเรานะคะ สู่บริเวณสนามแล้ว นะคะ กีฬาภายในของโรงเรียนบ้านหนองแสงนะคะ ก็จะมีทั้งหมด2สีนะคะ ก็คือสีแดงและสีเหลือง วันนี้สภาพอากาศเป็นใจนะคะ แดดไม่ร้อน สวยงามมากค่ะ เชิญนะคะ ท่านผู้มีเกียรตินะคะ ท่านผู้ปกครองนะที่มาดูลูกหลานนะคะ วันนี้ นักเรียนของเรานะคะ จะได้แสดงออกนะคะ ถึงความสามารถ นะคะ ในด้านต่างๆนะคะ โดยเฉพาะด้านกีฬานะ ได้อย่างเต็มที่นะคะ
ขบวนพาเหรดของพวกเราก็ได้มาถึงสนามโรงเรียนบ้านหนองแสงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กำหนดการ
ยิ้มหน่อยค่ะ
ในการแข่งขันกีฬานะคะ
ไหวไหมที่จะเดินไป
นะคะขบวนพาเหรด
สวยมาก
เข้าสู่สนามกีฬาเวลาประมาณ2เวลา 8.00 น.นะคะขณะนี้นะคะ ขบวนพาเหรดพร้อมบริเวณที่สนามเวลา 9.
โอมหันมาดู กูจะถ่าย โชว์ก็จะไม่ใส่แล้วตอนโชว์
ทดสอบ
นี่นะคะ สภาพนะคะ สภาพคือนางงามของเรา
ขณะนี้นะครับขบวนนักกีฬาของเราก็ เดินทางมาถึงในบริเวณ สนาม กีฬาโรงเรียนบ้านหนองแสงเป็นที่
เดี๋ยวเพื่อนจะบอกหรอกเดี๋ยวเพื่อน
ทำความเคารพเสร็จแล้วเรียนต่อเลยค่ะเห็นไหมครับ
เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกนะครับขอ
ใช่
กล่าว
อะไรหลุด ก็จับเอา
รายงานคร่าวๆก่อนนะครับ เกี่ยวกับพิธีการในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะสีเหลืองค่ะ <laughs> สีเหลืองสู้เขาได้ไหมสู้สีแดงได้ไหมเนี่ย
พิธีการ แข่งขันกีฬาก็จะเริ่ม เป็นทางการนะครับเสร็จแล้วนะครับ
<laughs> สู้ได้ไหม
ขบวนพาเหรด
สู้ได้ไหม กัปตัน
ก็จะเดินสวนสนามเคารพท่านประธานนะครับ
เราชกมวยก่อนนะ อย่าลืมท่านะ
ท่านประธานในพิธี
อย่าลืมท่านะ
หลังจาก
ให้ทำได้อย่าลืมท่านะคะชกมวยก่อน
เคารพท่านประธานเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเริ่ม
อ๋อปวดเยี่ยว ปวดเด็บบอ
มีพิธี
แม่
อดไป
แสดงนะครับการแสดงเปิ
<laughs> อัน ไปเหรอเด้ดำไม่เยอะคนหนึ่งปวดหลาย
ดสนามนะครับโดย
ไปเหรอเด้
นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแสงทุกคนนะครับ
บ่กับปวดมันจะปวดเบิด
จะได้มา
อดไว้
แสดงนะครับในพิธีเปิดในวันนี้นะครับ หลังจากพิธีเสร็จนะครับก็จะเริ่มการแข่งขัน ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่าน
เพื่อเป็นการสนองพระราชดำรัสและนโยบาย ตลอดจนเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออกถึงศักยภาพ สมรรถนะของตนเองทางด้านกีฬา โรงเรียนบ้านหนองแสง จึงได้จัดการแข่งขันกีฬาภายในขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้
กระผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนบ้านหนองแสง ประจำปีการศึกษา 2566 ณ บัดนี้
ถือพานฟองนั่นล่ะ
โรงเรียนด้วยโรงเรียนด้วยนะครับ
นักกีฬาครับ กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้านะครับ
นักกีฬา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
จะเล่นกีฬา
จะเล่นกีฬา
ด้วยน้ำใจเป็นนักกีฬาอย่างแท้จริง
ด้วยน้ำใจนักกีฬาอย่างแท้จริง
วิ่งคบเพลิงนะครับเด็กชายรัฐภูมิจันทาอ่อน เกิดเมื่อวันที่ 24 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 หน้าบ้านเลขที่ 82 หมู่ 3 บ้านหัวหนองคู ตำบลขอไร่ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม เป็นดรัมเมเยอร์เบอร์ 1นะครับเด็กชายกิติพงษ์เนตรภักดีชั้นป.6 นะครับ เด็กหญิงยิ่งลักษณ์ภูนิลมัยป.6 เด็กหญิงการชนกดวงสมนักเรียนชั้นป.6 เด็กหญิงกัลยาสมสุภาพ นักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับแล้วก็เด็กหญิงลมิดาเอตระนะครับ นี่ก็คือรายนามของดรัมเมเยอร์ในวันนี้นะครับ ตอนนี้กำลังแสดงนะครับแสดง ในจังหวะสามช่านะครับ ต่อหน้าท่านประธานนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงในจังหวัดสามชาตินะครับ สำหรับนักเรียนนะครับที่ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เด็กหญิงนิดารัตน์ต้นทองนะครับแล้วก็ เด็กชายกิติวัฒน์ พรไทยสงฆ์นะครับ เด็กชายกิติวัฒน์ป.6 นะครับ พานพุ่มนะครับ เด็กหญิงชลธารเกียรติขจรวิทย์ชั้นป.6 และก็เด็กชายนนทรัตน์ปี 10นักเรียนชั้นป.5 นะครับ สวยงามมากนะครับนักกีฬา เลเว่นของเราวันนี้ มีความอดทนนะครับแล้วก็มีระเบียบวินัย นะครับ เพื่อจะเป็นเยาวชนเป็น